ครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เราพามาดูทาโกยากินะครับ ร้านนี้เป็นอีกร้านน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูเลย นี่เรามาดูทาโกยากิกันนะครับ มาถ่ายวิดีโอหน่อยนะ นี่วิธีการทำนะครับ ทาโกยากิ ลูกละห้าบาทนะครับ อันนี้ไส้อะไรครับลุง
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกปลาหมึก นี่ มีกี่ไส้ครับเนี่ย
สี่ไส้ค่ะ
สี่ไส้นะ มีทูน่า มีปลาหมึก มีปูอัด มีไส้กรอก นี่ นี่แบบนี้เลยนะ วิธีทำทาโกยากิ นี่หมุนเร็วมาก นี่พี่ผู้ชายหน้าตาหล่อๆนะครับ เป็นคนหมุน วันหนึ่งประมาณกี่ลูกครับเนี่ย
มันเป็นแป้งเป็นกิโลอ่ะ
อ๋อใช้กี่กิโลครับ
วันเท่าไหร่แล้วแต่ต้องทีก็สามสี่โลค่ะ
อ๋อ ลูกละห้าบาทนะครับ
ค่ะเลือกเลยค่ะ
นี่วิธีทำเป็นลูกนี่นี่นี่เคยเห็นเปล่า ขายดีนะครับ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆ จากเล็กๆกลายมาเป็นลูกนะครับนี่ แค่หมดวันละห้ากิโลนะครับ ไม่ธรรมดา
ป้ากลับบ้านแล้ว
จะมาขายที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลทุกวันพุธนะครับ ปกติขายไหนพี่
นินจาอมตะค่ะ
อ๋อ นินจาอมตะนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับ
แล้วแต่ร้านยำจะว่างนะคะ เอ้ย รออันนี้ส่งร้านยำ
<laughs> นี่เสร็จแล้วออกมาเป็นลูกเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่จากเละ
เลือกใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ
ๆลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขายดีครับ เป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทาโกยากินะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เราสรรหาอาหารอร่อยๆมาให้ดู ลูกละห้าบาทนะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกินที่บ้านให้ดูว่าจะอร่อยไหม ขายดีนะครับทอดกันไม่ได้หยุดเลยนะครับตั้งแต่เย็น ไปอีกแล้วขายเรื่อยๆขายเรื่อยๆขอบคุณครับ ใกล้จะสุกแล้วนะนี่ ป้ายนี้เลยนะครับ ทาโกยากินะครับ ลูกละห้าบาททั้งร้านเลยนะครับ น่ากินครับ โอ้กว่าจะสุกนานเหมือนกันเนาะ
ว่า
<laughs>
กว่าจะได้กิน
ว่าแล้วบอกทำไม่ทันลูกค้า
ได้เลย
นี่สุกแล้วนะสุกแล้วนะนี่หยิบใส่ก้านี่ ไส้อะไรขายดีครับนี่
หมึกค่ะ original เลยค่ะ
โอ้ไส้ปลาหมึกนะขายดี นี่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะขายที่ตลาดนัดอมตะนินจาใช่ไหมครับ วันพุธเจอกันที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปกินที่บ้านเลยเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อพี่ก็ใส่ถุงกลับบ้านได้แล้วขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม ขอบคุณครับ ได้มาสองกล่องนะครับวันนี้ นี่ เรา จะมากินโชว์กินโชว์วันนี้หนุ่มเมืองชล Channel บอกแล้ว รีวิวกินให้ดูนะครับว่ารสชาติอร่อยสมคำล่ำลือไหมครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนี่นี่ทาโกยากินะครับ นี่ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชล Channel จะกินให้ดูนะครับ ว่าอร่อยไหมเดี๋ยวจะบอกนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นไงเป็นไงน่ากินไหมนี่นี่ยั่ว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  นี่เป็นไงครับ นี่ครับ ขอใช้มือเลยนะครับกินคนเดียวนะครับเพื่อความอร่อย <laughs> นี่โอ้โห นี่นะครับ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวชิมให้ดูคำแรก อืมเป็นไงยั่วยั่วอ่ะอ่ะเอ๊ะ นี่นะครับเดี๋ยวกินดูนะครับ อือหือ อืมอร่อย อร่อยครับ ขายดีนะครับร้านนี้ นี่นี่อร่อยมากครับ อืม จนดูดนิ้วนะอืม ใครดูอยู่ตอนนี้ขอโทษด้วยนะครับ เผื่อใครอยาก <laughs> หนุ่มเมืองชล Channel นะครับ นี่นี่นี่มาอีกแล้ว อร่อยอร่อย ผ่านไปผ่านมาแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับ วันพุธขายที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ขายที่ นัดนินจาอมตะนครครับ ผ่านไปอย่าลืมแวะอุดหนุนพี่เขานะครับ นี่พี่เขาให้มาทั้งสองกล่อง หมด อร่อยอร่อยครับ ทอดกันวันเป็น ห้าหกร้อยเจ็ดร้อยลูกเลยนะครับ อืมอร่อย อร่อยครับ อืม รสชาติกลมกล่อมครับ นี้เลยครับ ให้ร้อยไลค์ครับ เดี๋ยวขอกินต่อกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาดูร้านอร่อยอร่อยมาให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ